เราจะรู้สึกยังไงกับชีวิต ถ้าพวกเราตื่นขึ้นมา และพบว่าจริงๆแล้ว ชีวิตของเราทุกคนตกอยู่ในความฝัน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้ไม่มีอะไร เป็นความจริงเลยสักอย่าง เรากำลังถูกหลอกให้หลงอยู่ในโปรแกรมจิตใต้สำนึก ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อควบคุมระบบชีวิตของมนุษย์ทุกคนบนดาวเคราะห์ดวงนี้ เราไม่รู้ตัว ว่าโลกเป็นเพียงภาพมายา ที่อยู่ในความฝัน เพื่อใช้ในการทดลองความเป็นมนุษย์ของเราทุกคน และหน้าที่ของพวกเราก็คือ จะต้องค้นหาวิธีการที่จะออกจากโปรแกรมดังกล่าวให้ได้ด้วยตัวเราเอง เราถึงจะได้พบกับชีวิตที่แท้จริง ด้วยกุญแจสำคัญ ที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากความฝันและเป็นอิสระนั่นคือการรับรู้ความรู้สึกของเรา กลับมามีสติ กลับมาสร้างความปาฏิหาริย์ให้กับชีวิต เพราะชีวิตของเราทั้งหมดคือปาฏิหาริย์อย่าคิดว่าเรามีเวลาเหลือเฟือเพราะเวลาไม่มีอยู่จริง อย่าปล่อยให้ประสบการณ์ที่เลวร้าย มาย่ำยี และทำลายจิตวิญญาณที่สูงส่งของเราจงใช้ความรู้สึกและหัวใจนำทางและไม่สำคัญว่าเราจะเดินมาไกลแค่ไหนแต่สำคัญว่า เราจะไปถึงจุดมุ่งหมายปลายทางได้อย่างไร และเราจะสามารถที่จะ ไปปีนขุนเขาที่สูงตระหง่านอยู่เบื้องหน้าด้วยความไม่หวั่นไหว ต่อโชคชะตาชีวิตของเราสร้างแสงสว่าง ให้เกิดขึ้นในจิตใต้สำนึกและชีวิตของเรา และอย่าต่อต้านชีวิต ใช้ชีวิตด้วยความซาบซึ้งได้การเข้าถึงคุณค่าของความเป็นชีวิตอย่างแท้จริง ไม่ดื้อรั้น และไม่ยึดติดอยู่กับความยึดมั่นถือมั่น ที่เราคุ้นเคยพร้อมหรือยังล่ะ ที่จะเข้าถึงความเป็นอิสระพร้อมหรือยังล่ะ ที่จะเอาชนะชะตาชีวิตของตัวเราเองชีวิตสอนให้เรารู้ว่าอะไรที่เป็นของเรา ก็ย่อมเป็นของเราในที่สุดสิ่งที่ไม่ใช่ของเราก็อย่าไปฝืนใจ อย่าไป ไขว่คว้าอย่าไปดิ้นรนสิ่งที่มันอยู่นอกตัวเราแต่จงสร้างพลังอันยิ่งใหญ่ ตื่นรู้ในดวงวิญญาณของเราอย่างลึกซึ้งอย่าไปอิจฉาคนอื่นแต่ใช้ชีวิตอย่างอิ่มเอมอยู่ทุกลมหายใจใช้ชีวิตด้วยความหวงแหนทุกวินาทีใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า เพื่อเราจะได้รู้ซึ้งถึงความหมายของชีวิตของเราอย่างแท้จริง มันไม่สำคัญ ว่าใครจะเห็นคุณค่าของเราหรือไม่ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือถึงเวลาหรือยัง ที่เราจะกลับมาเห็นคุณค่าของชีวิต ของตัวเราเองอย่างแท้จริง จงใช้ชีวิตด้วยความหมายจงใช้ชีวิตด้วยคุณค่าของความเป็นมนุษย์ และจงใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกที่ซาบซึ้งกับทุกลมหายใจ ของชีวิตที่เหลืออยู่เพราะชีวิตคือเราและเราก็คือชีวิต ใช้ชีวิตประหนึ่งว่า มันคือวันสุดท้ายที่เราจะ ตักตวงทุ่มเทเติมเต็มความหมายให้กับชีวิตของเราอย่างแท้จริง เพื่อเราจะได้บรรลุถึงประสบการณ์แห่งชีวิตที่ล้ำเลิศที่สุดเราคือชีวิตและชีวิตคือเราเราจะไม่ยอมเป็นเหยื่อแห่งโชคชะตาแต่เราจะใช้ชีวิตเพื่อลิขิต โชคชะตาชีวิตของเราอย่างแท้จริง